สีเหลืองดีไหมนะหรือว่าจะสีฟ้าดีแต่เอ๊สีแดงก็สวยนะเนี่ยสีอะไรดีคะทุกคนน้องมอคค่าบลายของแม่นะคะที่แม่ตัดผมให้เขาเป็นผู้ชายไปแล้วเรียบร้อยนะอยากจะผมยาวค่ะวันนี้แม่ก็เลยจะมาพาน้องมอคค่านะคะน้องบลายผมสั้นของแม่ใส่วิกค่ะวิกแม่มีหลายอันมากเลยนะและเด็กๆผมสั้นของแม่ก็มีหลายคนมากเลยเริ่มจากน้องมอคค่าสุดหล่อนะคะที่วิดีโอที่แล้วอะจากน้องเป็นคนผมยาวสยายแม่ก็ตัดจนกลายเป็นเด็กผู้ชายผมสั้นนะคะแล้วก็น้องคนนี้ของเฌอแตมน้องเป็นเด็กผมสั้นผมบ๊อบนะคะแล้วก็มีผมม้าที่ไม่ค่อยจะเท่ากันอะผมม้าเหมือนโดนหนูแทะตัดไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะคะแล้วก็น้องร็อกซี่ผมสั้นสีดำขลับผิวขาวสวยแต่งหน้าสีชมพูอ่อนๆน้องร็อกซี่เป็นสาวผมสั้นที่สวยมากๆเลยอะกับคนนี้ คนนี้ก็เป็นสาวผมสั้นที่สวยมากๆเป็นผมประบ่าซอยๆนะคะแล้วก็แต่งหน้าสีโทนส้มส่วนน้องผมสั้นคนนี้นะคะจะออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่ผมมีความเป็นลอนนะคะแล้วก็แต่งหน้าโทน nude แม่รู้สึกว่าคนนี้เขาควรจะเป็นแบบมาริลีนมอนโรอะค่ะที่แบบผมเป็นลอนๆเนี่ยชุดนี้ก็สไตล์นั้นเลยชุดผูกคอวิดวิววิดวิวกระโปรงบานๆแล้วก็คนสุดท้ายที่วันนี้อยากเอามาแต่งตัวใหม่ด้วยนะคะน้องคัพเค้กของเฌอแตมในบรรดาบลายตรงนี้นะคะมี2น้องนี้นะที่เป็นบลาย reject นะคะที่ไม่ใช่บลายแท้ๆแกะกล่อง original นะบลาย reject ก็คือเป็นบลายที่แบบเขาอาจจะมีการเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนผมอะไรแบบนี้นะอย่างคัพเค้กอะเขามาทำขนตาสวยมากเห็นไหมคะตรงหางตาขนตายาวๆปกติบลายเขาก็จะขนตาเท่าๆกันน่ะแล้วก็ผมก็สวยดูฟูนุ่มชมพูเขียวมิ้นนะคะช่วงนี้เฌอแตมเขาอยากจะพาไปไหนมาไหนนะพาไปเที่ยวด้วยแม่ก็เลยคิดว่าจะแต่งตัวชุดให้ทะมัดทะแมงหน่อยเป็นดูลุยๆมากขึ้นนะจะได้พาไปเที่ยวได้ตอนนี้ใส่ราตรีหรูหราสวยฟรุ้งฟริ้งนะแต่ว่าดูเที่ยวไม่ค่อยถนัดแล้วกะว่าจะถักเปียด้วยปล่อยอย่างนี้แบบว่าเดี๋ยวติดนู่นติดนี่พันกันไปหมดนะคะมาดูวิกผมมันก่อนดีกว่าเมื่อกี้ให้ดูกันแล้วนะคะก็คือจะมีสีเหลืองสีฟ้า สีแดงชมพูสวยมาก อันนี้เป็นสีทองแซมชมพูอันนี้ผมดำยาวนะคะ เอออ๋ออันนี้น่ารักมากทรงสองจุกค่ะทรงเนี้ยแล้วก็ใส่ชุดราตรีสีดำแม่ว่าน่ารักดีนะแต่อันนี้เอาเป็นน้องคนไหนดีอะน้องล็อกซี่ไหมคะแล้วก็ใส่ชุดราตรีสีดำไม่น้องล็อกซี่ก็จะเป็นน้องคาราเมลเอาน้องที่แต่งหน้าสวยๆหน่อยเพราะว่าผมเขาก็สีขาวโบสีดำแล้วชุดสีดำแล้วใช่ไหมคะหน้าก็น่าจะมีสีนิดนึงเอาเป็นคาราเมลละกันเดี๋ยวคาราเมลจะใส่ผมอันนี้ผมสีทองธรรมชาตินะคะแล้วก็ผมโอ้อันนี้ก็สวยสีนี้เหมือนกำลังฮิตเลยอะเป็นแนวธรรมชาติอีกอันหนึ่งนะคะเราจะมาแนวไหนดีอะเราจะธรรมชาติหรือเราจะไม่ธรรมชาติดีอันนี้ก็ธรรมชาตินะคะสีน้ำตาลธรรมชาติคนหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับน้องมอคค่านะคะที่อยากจะมาใส่วิกวันนี้นะน้องเป็นเด็กที่แบบไม่ได้ขาวจัดนะแต่งหน้าน้อยสีนี้ก็น่าจะเข้านะ น่าจะออกแนวเซ็กซี่ อันนี้คู่นี้ละกันร็อกซี่คนสวยนะคะ แม่ว่าจะให้ใส่สีชมพู หาอีกสักคนมาใส่สีฟ้าดีกว่าค่ะ เอาคนนี้ละกัน นี่เดี๋ยวน้องคนนี้จะเป็นผมสีฟ้าค่ะสำหรับน้องผมสั้นนะคะ ก็จะเหลือน้องมาริลีนคนเดียวนะคะ ที่จะยังอยู่ชุดเดิมอยู่ เพราะว่าแม่ก็คิดว่าทั้งผมและชุดเข้ากับเขาอยู่แล้วสไตล์เขาอะยังไม่ต้องเปลี่ยนชุด เรามาเริ่มกันที่น้องคาราเมลนะคะ ที่จะเป็นผมสีขาวชุดสีดำ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้เป็นดำแล้วมีลูกเชอร์รี่สีแดงนิดๆ เดี๋ยวดูซิว่าเรามีชุดสีดำสนิทหรือเปล่า ว้าว นี่ชุดสีดำสนิทนะคะ ชุดเรียบร้อยเกินไปอ่ะ ไม่ค่อยหวือหวา นี่ชุดนี้น่าจะเข้ากับแบบนี้นะ เอาชุดนี้เลยแล้วกันค่ะ เราต้องแต่งตัวให้เขาก่อนนะคะ ก่อนจะใส่วิก เพราะว่าวิกพอใส่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วเรามาขยับตัวเขาเพื่อแต่งตัว ขยับไปขยับมาเดี๋ยวหัวยุ่ง แล้วเดี๋ยวจะหลุด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับชุด ต่อไปทำผม ก่อนจะใส่วิกนะคะ เราจะใส่เน็ตคุมผมก่อน เพื่อที่จะเก็บผมทั้งหมดของเขานะคะ เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องเก็บเชือกเขาเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกตาไม่ได้ จากนั้นมาค่ะน้องวิก น้องวิกของแม่ วิกเวลาเก็บนะคะ เราก็ต้องมีก้อนกลมแบบนี้นะคะ ใส่เอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียทรง คือบางอันเขาไม่ได้จัดทรงมาแม่ก็จะเก็บไม่ค่อยซีเรียสนะคะ เก็บง่ายๆ แต่อันเนี้ยจัดทรงมาเราก็อยากจะให้อยู่ทรงสวยๆ เสร็จแล้ว สวยเหมือนที่คิดไว้เลยนะคะ เข้ามากๆ หน้าหวานๆ ผมแนวการ์ตูนการ์ตูนนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีตานะคะว่า สีตาอื่นจะเข้ามากกว่าไหม โอ้ อันนี้แอบน่ากลัว อันนี้ก็สวยนะสีฟ้า โอ้อันนี้น่ากลัวอีกแล้ว เอาสีเขียวดีกว่า โอ้สวย เรียบร้อยไปหนึ่งนะคะ ต่อไปคนที่สอง น้องผมชมพูดีกว่า เอาแม่จำไม่ได้แม่ใช้คนไหนสีชมพู น่าจะเป็นคนนี้ ใส่คนนี้เลยละกันเนาะ ชุด เดี๋ยวเอาชุดหวานๆเลย นี่ไฮโซโบใหญ่นะคะ แล้วก็หวานสนิท ใส่เน็ตคลุมผมเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นทรงสวยนะ เป็นทรงมัดครึ่งๆอยู่ตรงนี้นะคะ วิธีการใส่วิกนะคะ เอาตรงผมมาเขานะ เปิดมาอย่างนี้ แล้วแปะไปบนหน้าผากค่ะฟึบ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย เสร็จสาวแต่งหน้าน้อยๆนะ แต่พอมาใส่ชุดสีชมพูหวานผมหวานขนาดนี้ น่ารักขึ้นมาอีก สีผมนะคะ เข้ากับสีลิปสติกมากๆเลย สีชมพูอ่อนๆ ต่อไปเรามาน้องมอคค่ากันดีกว่า เด็กผู้ชายน้อยของเรานะคะ กับผมสีนี้ ผมสีนี้ชุดสีอะไรดี สีครีมดีไหมคะ เพราะว่าผมสีนี้ดูธรรมชาติธรรมชาติก็เอาชุดที่แบบสีธรรมชาติธรรมชาติ คุมโทนออกเป็นสีนุดนุดเป็นผู้ชายได้แป๊บเดียวกลับเป็นผู้หญิงอีกแล้วค่ะมอคค่าใส่เกาะอกอีกแล้ว กลับมาใส่เกาะอกแล้วลูก ชุดสวยแล้วนะคะ แต่ผมไม่เข้าเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนผมใหม่ให้น้อง สีนี้ไม่รู้จะเรียกสีอะไรนะคะ บรอนซ์อมน้ำตาล อมชมพูนิดๆไหม ใส่เน็ตคลุมผมให้เรียบร้อย จริงๆ กลับมาเป็นผู้หญิงเราชื่อมอคค่าก็ยังได้เนอะแม่ว่ามอคค่าได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เอ๊ะ หรือพอกลับมาเป็นผู้หญิงเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นน้องลาเต้ มอคค่ากับลาเต้เป็นชื่อของกาแฟเหมือนกันค่ะ คล้ายๆกัน อ่ะ เป็นลาเต้ละกัน พอเป็นผู้หญิงก็เป็นลาเต้ พอเป็นผู้ชายก็เป็นมอคค่า ฟึบโอ้ยสวยมาก เป็นผู้ชายก็หล่อ เป็นผู้หญิงก็สวย แต่งตัวและสีผมโทนนี้นะคะ ดูเซ็กซี่แบบน่ารักน่ารักอะ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยอะ่ะ จะเป็นลูกคนโปรดคนใหม่ของแม่อีกคนละค่ะ น้องลาเต้ เพราะว่าเล่นแต่งตัวได้สนุกมากเลย เป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เด็กๆที่เป็นผมสั้นนะคะ จะใส่วิกง่ายมากเลยอะ่ะ เมื่อก่อนอะแม่มีแต่บลายผมยาว เราจะใส่วิกอะยาก เพราะว่าผมเขาเยอะเขาหนา กว่าจะเอามาใส่เน็ตเราก็มาใส่วิกอะแล้วพอใส่ก็ไม่ค่อยเนียนจะปูดๆ แต่พอมีแก๊งน้องผมสั้นเนี่ยค่ะ ก็ใส่วิกสนุกโอ้ไม่รู้จะให้อ้ายว้ายไม่รู้จะให้ใครสวยที่สุดดีเลย สวยทุกคนเลย เดี๋ยวแม่ให้โหวตดีกว่า ว่าใส่วิกเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆชอบคนไหนมากที่สุด ต่อไปสาวสวยน้องร็อกซี่ ร็อกซี่เนี่ยเขาใส่ตุ้มหูน่ารักน่ารักด้วยนะ อันนี้มากับเขาเลยตั้งแต่เปิดกล่องนะคะ แม่ไม่ได้ถอดให้ล็อกซี่ผมสีฟ้า ชุดสีอะไรดีนะ ชุดสีฟ้าเรามีหรือเปล่าล็อกซี่นี่แม่ว่าใส่เป็น2ชิ้นดีกว่า ใส่เสื้อแล้วก็กระโปรง อยากได้กระโปรงบานๆนะคะ มีหรือเปล่าเนี่ย กระโปรงกลมๆบานๆกระโปรงอันนี้น่ารักอะแต่แม่อยากให้ใส่สีขาว อยากให้ออกมาดูใสๆนะคะ หรือว่าจะอันนี้ อันนี้ก็บานแฉ่งเลยจ้า ชุดนี้ดีไหมชุดนักเรียนเหมือนเซเลอร์มูนค่ะ ก็ดูการ์ตูนนี่นะ เป็นชุดเซเลอร์มูนแล้วก็ผมสีฟ้า แม่อยากให้ใส่ตัวนี้ ตัวเล็กๆ เป็นเกาะอกแล้วลูกปัดเขาเป็นสีฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าเขาสีขาวกับกระโปรงขาวน่าจะขาวกันไปหมดอ่ะได้แล้วแม่ตัดสินใจแล้ว แต่งตัวให้น้องเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ กระโปรงตัดสินใจไม่ถูกนะคะเลยใส่2ตัวเลยทั้งสีขาวสีดำนะคะ แล้วก็เสื้อเกาะอกมีลูกปัดสีฟ้า เพราะเดี๋ยวผมเขาจะเป็นสีฟ้าจะได้เข้ากัน ใส่เน็ตหัวเหม่งเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ใส่วิก 1 2 3โอ้โห สวยมาก ยิ่งตาสีฟ้ายิ่งเข้าสุดๆ นี่ที่แม่บอกว่าเจาะหัวค่ะเจาะ2รูด้วยนะคะ ไม่ได้เจาะรูเดียวร็อกซี่ยืนกับเพื่อนๆเลยค่ะ ตอนนี้สี่สาวผมสั้นของเรานะคะ แต่งตัวใหม่กันเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะ เรามาโหวตกันดีกว่าว่าน้องๆชอบของใครมากที่สุด เริ่มจากเบอร์1ค่ะ ใครชอบเบอร์1มากที่สุดนะคะ พิมพ์เลข1เอาไว้เลย เบอร์1เบอร์1เบอร์2ค่ะเบอร์2 ชมพูหวานๆนะคะ หวานไปทั้งตัว ใครว่าน้องคนนี้สวยสุดนะคะ พิมพ์เลยเลข2เลข2ต่อไปค่ะ สวยสายฝอนะคะ สวยฝรั่งฝรั่งนะ มีความเซ็กซี่นิดๆนะคะ ใครว่าคนนี้สวยที่สุดพิมพ์เลยค่ะ เลข3เบอร์3เบอร์3และสาวสวยคนสุดท้ายนะคะเพิ่งแต่งตัวเสร็จหยกๆน่ารักแบบพังๆนะคะ ใครว่าคนนี้สวยที่สุดพิมพ์เลข4เลยค่ะ น้องเบอร์4พิมพ์โหวตกันเข้ามานะคะ เอาใจช่วยน้องๆให้ได้เป็นสาวที่สวยที่สุดในวันนี้เลยนะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ค่ะ แม่จะเปลี่ยนชุดให้กับคัพเค้กคัพเค้กนี้ผมสวยยาวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดให้แล้วก็ถักเปียให้พร้อมออกไปเที่ยวเล่นกับเฌอแตม ชุดอะไรดีเราจะต้องเอาชุดที่แบบทะมัดทะแมงหน่อยแล้วช่วงนี้อากาศร้อนมากด้วยแม่ว่าใส่แขนสั้นดีกว่าเนาะอันนี้กับกางเกงขาสั้นก็ดูง่ายๆเหมือนชุดอยู่บ้าน หรือจะเป็นอันนี้นี่แบบพังๆแต่เขาหน้าหวานขนาดนี้เขาน่าจะแนวหวานๆไหมนี่ไหม อันนี้ดีกว่าเป็นเสื้อแนวหวานๆนะคะ กับกางเกงขาสั้น กางเกงตัวนี้ก็น่ารักอะสีชมพูแป๋นแหลนเข้าไหมเอ่ย นี่ น่ารักดีเอาให้ชมพูไปทั้งตัวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นสาวน้อยพร้อมลุยแล้วนะคะ ถักเปียใหญ่ๆไว้แล้วแม่ก็ถักเบี่ยงให้มาอยู่ด้านข้างๆนะคะ เวลามองข้างหน้าจะได้ยังเห็นเปียอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวติดกิฟเข้าไปนิดนึง กิฟอันนี้สีเข้ากับสีผมเขามากเลยค่ะ กิฟสีออกเขียวๆชมพูชมพูนะ ทีนี้คัพเค้กก็พร้อมออกไปเที่ยวเล่นกับเฌอแตมแล้ว มาลองเปลี่ยนสีตากันค่ะว่าเอาสีตาสีอะไรดี อุ๊ยสีนี้ไหมสีเขียวเข้ากับผมด้วยอ่ะแม่เอาสีนี้ดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งตัวตุ๊กตาบลายในวันนี้นะที่พาน้องๆผมสั้นมาใส่วิกให้เป็นสาวผมยาวนะคะ แล้วก็แต่งตัวใหม่ให้น้องคัพเค้กเอาไปเที่ยวเล่นนะคะ อย่าลืมโหวตเป็นกำลังใจให้สี่สาวเข้ามานะคะ แล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆแม่จะมาทำให้ดูบ่อยๆ วันนี้แม่แล้วก็สาวบลายทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ